สวัสดีครับเสีย
ครับผม
วันนี้เรานำอะไรมาประมูลบ้างครับวันนี้
ก็มีตะขอ ครอบครัวทองเพชรนะครับ แล้วก็มีผ้าถุงสวยๆนะครับ
ใครที่อยากช่วยเหลือช้างตกงานก็คือ
แล้วก็มีครับ
07625036 เฮ้ย 3964 นี่ครับชื่อธนาคารนี้ของพระอาจารย์หานะครับ
แล้วก็มีช้างน้อยจากช้าง อะไรครับผมลืมแล้ว
ยาย่า
อ๋อน้องยาย่านะครับผมสวยๆนะครับผม
น้องยาย่าแล้วก็มี FC ส่งของมาประมูลนะ
ครับผม
วันนี้ประมูลไปไม่กี่ชิ้นเองนะครับ พรุ่งนี้ประมูล1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มเวลาของประเทศไทยวันนี้เริ่มประมูลที่5 โมงเย็นนะ แล้วดูครับของที่ FC นำมาประมูลเดี๋ยวผมจะวางดีก่อน วันนี้ที่ประมูลไปได้มีตะของน้องทองเพชรนะครับ 1,600 บาทอะไรนะ
คุณซับนะครับน้องรูปภาพน้องคุณซับ
ลูกของขุมทรัพย์ แล้วก็อันนี้ยาย่าแล้วก็อันนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่สีนี้นะ
น้องยาย่านะครับ ครับผม
ของสามสาวดาวซิ่ง
สามสาวรถซิ่ง
ส่วนของ FC ที่ส่งมาเนี่ยมีผ้าไหมเนี่ยต้องหลายอันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก๋ๆที่ส่งมาให้สิ่งเขารีวิวแหละ นะผ้าไหมเนี่ยมูลค่า 17,000 บาทรวมๆของ FC ที่ส่งมาให้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่อยากช่วยเหลือช้างตกงานนะมีลายมีหลายลายด้วย ต้องขอบคุณ FC แฟนคลับด้วยขอบคุณเสี่ยวว่าขอบคุณ
ครับผม
จานเอ็มนะจานเอ็ม
อาจารย์เอ็มนะครับผม
ของจานเอ็มมีอะไรหรอ
ตะขอตะขอข้างล่างนะครับ
ของจานเอ็มมีตะขอของแม่เจี๊ยบนะครับ
ไม่เกี่ยว
แม่เจี๊ยบแล้วก็สีจันไหนจานวาโชว์ดูหน่อย
ครับผม
แม่เจี๊ยบแล้วก็สีจัน
ครับผม นี่ครับตะขอนะครับใช้มากี่ปีแล้วครับผม
เฮ้ยระวังระวังข้างหลังนะระวังข้างหลังนะ
อ๋อ background นะครับผมก็กลัวนะครับ
แบ็คกราวด์ข้างหลังนะ โอ้ยใส่สมอแล้วก็
เฮ้ย
กระดิ่งของน้อง มิ่งมงคลพรุ่งนี้ประมูล1
อ๋อ
ทุ่มนะครับ
ครับผม
ผมนี่
โอ้ทำไมค่ำจัง
ฮะ
พรุ่งนี้ทำไมประมูลค่ำจัง
เอาเขาบอกว่าคนเลิกงานพอดีไง
เลิกงานพอดีครับผมช่วงนี้ยังไม่เลิกงานเนาะ
อ๋อ
วันนี้แค่แบบ sample ให้รู้ว่า
อ๋อ sample เนาะ
ครับผม
อันนี้
มี sample เหรอครับ
sample
ยังไงก็ดีใจมากนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมช้าง
ถ้าแอปเปิลของอร่อยอะครับ อันนี้ประมูล
โอเค
ตกงานเพื่อช้าง
น้ำบ่อย
ขอบคุณ
ตกงานนะครับ
ไม่อันนั้นนาฬิกาผม
ประมูลน้ำบ่อย
เอาไปประมูลนะบอก
ประมูลน้ำบ่อย
อย่างโอ้โห
ผมไม่มีตังค์ซื้อแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่ผมถ่ายลงอาจจะไม่หมดนะในการแจกหญ้าช้างอ่ะแต่เราแจก ไปรอบแรกแล้ว ครับแจกไปรอบแรกแล้วเยอะ ประมาณ4 กลุ่ม5 กลุ่มแล้ว5 กลุ่มก็กลุ่มละ12,000อ่ะ FC บางกลุ่มก็ 15,000อยู่ที่พัทยาอีกนะครับ อยู่ที่พัทยา อีกที่ส่งไลน์มาใบเสร็จมาอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะได้ไม่ได้ออกทรงออกสื่อแต่ ว่างๆผมจะขี่รถไปถ่ายให้ดูอยู่ว่าที่หมู่บ้านนี้มีช้างกี่เชือกมี ช้างกี่ตัวอะไรยังไง ไปสักวันหนึ่งครับหาเวลาว่างๆไปสักวันหนึ่งไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องช้างที่อยู่
ครับผม
พัทยา
ครับผม
ว่าเดือดร้อนกันแค่ไหนหรือว่าพออยู่ได้ยังไงจะไปถ่ายมาให้ชมให้ดูครับบัวบานตอนนี้ อยากไป
อยากไปนอนแล้วมั้งครับค่ำแล้ว
ฮะ
ค่ำแล้วอยากไปนอนแล้ว
อยากไปนอน
เข้าที่แล้ว
จะเข้าอันนี้เข้ากรุง
อยากไปเข้ากรุแล้ว
เข้าครับผมไม่ใช่
เข้ากรุง
เดินไปเดินมา
เข้าที่
เขาโคกเขาโคก
เดิมแล้วที่นอนแล้วครับที่เขานอนประจำแล้วครับ
เขาโคก
ได้นะฮะ
ครับผม
อู้จ่าเอ็มวันนี้ เอามาประมูลด้วยเหรอ
อะไรครับ อะไรครับ
แล้วก็ขอบคุณ แม่แม่ป้าป้าครับที่ส่ง ขนุนมาให้คุณยายพลอยแก้วนะครับส่งขนุนมาให้ บัวบานกินนะโอ้โหดู
จอยบน
ส่งมาซะเยอะเลยบัวบานกินอิ่มแน่ฮะ นี่ก็เป็นบัญชีของช้างตกงานมันกลับหัวนะเพราะว่าไลฟ์สดใน Facebook แล้วมันกลับหัวต้องกลับหัวนะถ้าไม่กลับหัวแล้วมันจะไลฟ์สดไม่ได้
ครับผม
ตอน เย็นเดี๋ยวให้เจียวเขาเลยเจียว เรามาดูยามเย็นของ น้องๆช้าง บ้านบัวบาน นี้ นี่ฮะ ก็จะมาพูดคุย ดูแลกัน นี่บัวบานนอนนี่ครับวันนี้ แล้วเสียงนอนไหนเสียงก็นอนบ้านเลยครับ แล้วก็ ชื่นใจนอนตรงนู้นนะครับ ชื่นใจอยู่นู่นนะ เจ๊ภัยอยู่ข้างนอกนะครับเจ๊เอมี่อยู่ตรงนี้ บัวบานทำอะไรอ่ะ บัวบานนอนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย บัวบานจะเล่นของแล้ว บัวบานจะพยายาม เล่นของให้ได้นะ บัวบาน ค่ำมืดลงแล้ว ไลฟ์โทรศัพท์เงินเหรอ ไปผูก แล้ว ว่าอะไรเนี่ย FC ส่งมาเหรอ เถอะกะจะชิมสักหน่อย สาวฝรั่งไม่มาหาเลยอะ เพราะพ่อคนเดียว สาวฝรั่งเลยไม่มาหาเลยอกหักเลยเนี่ย อุตส่าห์นอนดิ้นคิดถึงเขา แต่เขากลับไม่มา ไว้เงาเลย บอกแล้ว รถญี่ปุ่นครับ หมุนหน่อย
บัว
ต้องถามเลยว่าเกิดปีใด
ครับ
ต้องถามว่าปีเกิดปีใดรุ่นใด อาศัยว่าพูดถึงว่า ผู้เอาเขาจัดไฟแนนซ์มันจะได้ตามราคา
อ๋อได้ครับได้ครับ นี่ดีเลยดี
ราคาลาแล้วยาถือว่าเวลามันเขาไฟแนนซ์ยามันตกแห้ง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ตามรุ่นครับตามปี
นี่ครับดูนี่นะฮะ เฮ้ย
นั่นคือยังจะเลื่อนบ่ต้องเอารุ่นก็โอเค
อายุไปเลื่อนแล้วแล้วตัวเลย
ก็ตามเงินนะก็ตามเงิน เวลาบอกถึงว่าสบาย
ดูนะครับดูนะครับ
สบายครับคือว่าสบายเลยครับ ผมบอกที่กันแล้วเนาะไอ้ราคา
บัวบานยามเย็นนะไม่ ชื่น เขาบอกมาหาเฮาเขามาอยู่ แต่ว่าพอบ่อยู่พอไปใส่ อกหักเลยมันเนี่ย ต้องนอนเหงาอยู่คนเดียว อยู่ลำพัง อยู่คนเดียวว่าเว โอ้ยสั่งดี ผู้สาวบอกมาหา ก็เลยเหงาง้อย อารมณ์บ่จ้อย บ้านบอกลมบ่จ่อยเลยอะ FC ดู ที่อยู่ แบบ ฝุ่นไงง่องครับ ฝุ่นไงง่องเลยครับ ไปดูยิงชื่นดิ เมื่อเช้านี่วิ่งอ้อม คอกเลยผมถ่ายคลิปไว้แต่ว่า มัน อะไรอะมัน ไม่มีเสียงเลยไม่ได้ลง เฮ้ย ไม่มีเสียงเลยไม่ได้ลงครับชื่นใจ เอ๊ะ ชื่นใจนี่โมโหหิวอะ กินแล้วกินอีก ป้าเอมมี่อยู่ตรงนู้นครับ บัวบาน ยามเย็นได้นอนละ ดู กิน ก็ฝาก FC นะครับ Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้บัวบานยามเย็นด้วย พรุ่งนี้ 1 ทุ่มนะครับ เจอกันนะครับ วันนี้ก็ 5 โมงอยู่นะ วันนี้อาจจะ สวัสดีครับ